สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามช้าง International Circuit นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อจะมาทำการทดสอบครับรถยนต์ทั้งหมด 4 รุ่นนะฮะในรอบนี้ครับนั่นก็คือ Toyota Prius Hybrid นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น Toyota Hilux Revo ที่มีทั้งเชื้อเพลิงแบบ Diesel Hybrid นะครับ มีแบบ FCEV ครับแล้วก็เป็นแบบแบตเตอรี่ EV นะหรือว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% นั่นเองครับ ขับแบบสั้นๆ ขับแบบน้อยๆครับแป๊บเดียวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารายละเอียดในการทดสอบรอบนี้ อาจจะได้ดูแค่เฉพาะการทดสอบจริงๆนะ สั้นๆจริงๆเลยครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับโอเค ตอนนี้ครับเรามาอยู่บน Toyota Hilux Revo นะครับ ที่เป็นพลังงานแบบ Hybrid Diesel จริงๆ Hybrid ของเขาตอนนี้ก็คือจะเป็นแบบ Mild Hybrid แต่ยังไม่ใช่รูปแบบของ Full Hybrid อาจจะต้องลืมการใช้งานบน Corolla Cross Yaris Cross อะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเป็นลักษณะเข้ามาช่วยเหลือการออกตัวนะครับ แล้วก็ช่วงที่เราต้องการอัตราเร่งเยอะๆอะไรเงี้ยก่อนจะเข้ามาช่วยได้ พลังงานทั้งหมดยังเป็นความลับอยู่ยังตอบไม่ได้เพราะว่าคันนี้คือ prototype อยู่นะครับเรียกว่าเป็นตัวต้นแบบนะครับ แล้วก็จะพัฒนาจากต่อจากนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ไม่แน่นะวันหนึ่งข้างหน้า มันอาจจะเป็นแบบ full hybrid ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองในสนามครับแบบสั้นๆนะครับ สั้นๆจริงๆเลยนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนครับว่า0ถึง100เราจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมตั้งเหมือนเดิมครับ มีไอโบลิตตัวนี้อยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะดังไหมนะฮะ
ข้อมูลเดียวที่เรามีอยู่ตอนนี้ครับ
ก็คือตัว Hilux Diesel HEV Concept
ที่เป็นรถต้นแบบ
สามารถเดินทางได้
จากน้ำมันเต็มถังนะครับวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่
ที่
1,200
กิโลเมตรครับ
และมีแรงลากนะครับในการบรรทุก
สูงมากถึง 3,500 กิโลกรัม
หรือว่า 3.5 ตันนั่นเองครับ
โดยเชื้อเพลิงเป็นเชื้อเพลิงแบบ
ไบโอดีเซล e-fuel นั่นเองครับ
โอเค แป๊บ1 3 2 1 ไปครับ ก็จริงๆ ถ้าเอาส่วนตัวนะฮะก็ใกล้ๆเคียงของเดิมที่เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับ ก็น่าจะดังเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ 11.51 วินาทีนะครับ ใกล้ของเดิมเลยครับ feeling ใกล้เคียงกันครับ อาจจะมีรู้สึกได้นิดหน่อยนะที่จะมีตัวของอาจจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยได้ในช่วงออกตัวที่เราต้องการแรงค่อนข้างเยอะนะขับไปประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดูความนุ่มนวลครับ แต่ทางผู้พัฒนานะครับบอกเอาไว้แล้วนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ ให้ดู feeling การขับขี่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเอาตัวของเก่าครับเข้ามาใส่ไว้แล้วก็จะใส่พลังงานตัวใหม่เข้าไปนะครับ ก็เลยจะให้ดูได้จริงๆ ก็คือเรื่องของพละกำลังของเครื่องยนต์นะครับ แต่ส่วนอื่นนะครับ ช่วงลงช่วงล่างอะไรเขายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวเราเข้า slalom นะฮะประมาณ 50 เนาะก็ feeling อย่างที่บอกครับ ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าอาจจะมี เรื่องของน้ำหนักนะครับ ที่ตัวรถเพิ่มมากขึ้นทำให้จุดศูนย์ถ่วงนะครับ มันจะต่ำลงกว่าตัวเดิมเนาะ เอาแต่ว่ามันสั้นๆนะ ก็ต้องบอกอีกครั้งว่ามันสั้นๆนี่จบแล้วนะเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือจบแล้วนะครับ หนึ่งรอบนะแล้วก็จะเปลี่ยนคันแล้วนะครับ จบการทดสอบในส่วนที่เป็นตัวเครื่องยนต์ HEV นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แบบ Hybrid นะ แบบ Mild Hybrid ด้วยนะ หนึ่งรอบเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปคันต่อไปครับ ผมขึ้นมาคันที่2เรียบร้อยแล้วนะครับแบบ Toyota Hilux Revo ในรูปแบบ BEV นะหรือรถไฟฟ้า 100% ครับ ตัวนี้เป็นหัวเดียวนะ แล้วก็มีการปรับปรุงขึ้นไปเยอะนะครับ จากตัวเดิมที่เราเคยเห็นเป็นตัวอย่างมานะครับ เช่น จากเมื่อก่อนนะเราจะเห็นแบตที่มันอยู่ด้านล่างเนี่ยใกล้พื้นมากนะครับ ตอนนี้ถูกยกขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็มีการดัดแปลงปรับนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้คือเวอร์ชั่นเกือบ 100% แล้วที่จะพร้อมจะขายได้แล้วดังนั้นเนี่ยจะมีการถ่วงน้ำหนัก มีการจัดวางช่วงล่างอะไรให้มันเหมาะสมกับการวางแบตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยนี่คือรุ่นที่แบบใกล้เคียงสุดๆแล้วที่จะได้ขายในประเทศไทยนะ แล้วก็เรายังได้เห็นครับตัวหัวเกียร์แบบใหม่นะนี่ก็คือเป็นสไตล์รถไฟฟ้าเลยนะครับ เราก็สามารถหมุนนะครับ push แล้วก็หมุนนะครับ เป็นเกียร์ D ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็มาดูกันว่า feeling การขับขี่นะครับ จะดีขึ้นไหมนะครับ รอบที่แล้วที่เราไปขับกันเล่นๆนะสั้นๆสั้นๆมากๆนะที่สนาม โตโยต้าไลฟ์นะครับตรงนั้นก็ได้นิดนึงนะ ได้สำหรับสัมผัส feeling ของความเป็นรถไฟฟ้าเป็นรถกระบะนะ
เหมือนเดิมเลยครับ แน่นอนว่าข้อมูลที่เขาปล่อยออกมาให้กับเราเนี่ย
แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ
ครับโดยตัว Hilux Revo e รถพลังงานไฟฟ้า
นี่เป็น
100%
พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเลยนะครับ
ที่อยู่ใต้ท้องรถ
เขาบอกว่าระยะทางที่วิ่งได้สูงสุดอยู่ที่
300 กิโลเมตรจากการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง
ตัวนี้เนี่ยจะไม่เน้นการลากรถเลยนะครับ
สมรรถนะในการลากรถนั้นเป็น 0 กิโลกรัมเลยครับที่บอกไปแล้วครับนี่คือตัว Prototype ครับยังต้องปรับปรุงอะไรเยอะเลยครับ
อย่าง โปร
เริ่มต้น0 ถึง 100นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เมื่อกี้ 11 วินะ 11 นิดๆนะ ที่เป็นเครื่องยนต์ Hybrid นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัวที่เป็น ไฟฟ้านะครับไปนู่นไฟฟ้าไปแล้ว 3 2 1 ไปครับ ลองดูครับ โอ้มีแรงกระชากเยอะกว่าเมื่อกี้พอสมควรเลยฮะ และผมว่าน่าจะถึง100ก่อนคันเมื่อกี้แน่ๆฮะ ได้ไหมอ๋อไม่ถึงฮะแม่ กดไม่ถึงฮะ แต่ผมว่าก็ แหมไม่น่าถอนเร็วไปหน่อยจริงๆอ่ะเริ่มต้นอ่ะมันดีนะครับแต่พอลงกลางๆอ่ะมันเหมือนกับพอเครื่องดีเซลอะครับตัวกลางมันจะมาแรงกว่าครับตัวไฟฟ้ามันเหมือนมันจะแผ่วลงไปหน่อย นะฮะก็เลยไม่ได้ตัวเลขเลยโอ้โหเสียดายเหมือนกันนะครับช่วงล่างใกล้เคียงกันครับตอนนี้คือเส้นทางเดียวกันที่เราขับกันนะครับความเร็วที่ใกล้เคียงกันกับเมื่อกี้แต่เราจะมีความรู้สึกได้นะครับว่าศูนย์ถ่วงนะครับจะอยู่ ข้างล่างเยอะกว่านะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะ เกือบ 100% แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเข้าโค้งกันนะ ว่าดีไหมนะครับ เท่าเดิมครับความเร็ว50นะครับเดี๋ยวเราลองนะไป50นะ โอ้ยแต่มันเนี่ยมันตีนต้นมันสนุกมากนะ เฮ้ยตัวนี้นิ่งกว่าเยอะนิ่งกว่าเยอะเลยนะครับ นิ่งกว่าตัวเมื่อกี้เยอะนะครับนี่เห็นชัดเจน เรื่องการบริหารจัดการเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วนะเขาได้เรื่องศูนย์ถ่วงที่ต่ำลงนะครับจากแบตเตอรี่ที่ติดตั้งไว้กลางรถนะครับมีการบริหารจัดการตัวช่วงล่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือพร้อมแล้วแหละในการที่จะเอามาขายนะ นี่ก็จบไปอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับตัวที่เป็นรุ่น BEV หรือว่าพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับเดี๋ยวคันต่อไปนะครับจะเป็นรถแบบ Fuel-Cell แล้วนะครับตัวนั้นจะใช้พลังงานไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงของการขับขี่นะไปดูกันอีกทีครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผมมาอยู่คันที่ 3 นะครับนี่คือ Toyota Hilux Revo นะครับแต่ว่ารอบนี้จะใช้ขุมพลังเป็นลักษณะ Fuel-Cell นะครับก็คือใช้ตัวไฮโดรเจนแปลงไปเป็นรูปแบบไฟฟ้านะครับก็คือพอตัวไฮโดรเจนผ่านตัวแผงนะครับมันจะแยกออกเป็นพลังงานไฟฟ้ากับตัวน้ำนะครับน้ำนี่ก็ทิ้งไปนะครับแล้วก็ไฟฟ้ามาใช้ปั่นมอเตอร์นะเป็นอีกรูปแบบใหม่นะครับที่ทางโตโยต้านะครับพยายามทำให้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยใช้ธาตุต่างๆเนี่ยมันอาจจะหมดไปจากโลกนี้ได้นะครับแต่ว่าตัวที่เป็นไฮโดรเจนครับมันไม่มีทางหมดเพราะว่ามันเป็น พลังงานที่มาจากน้ำนะผลิตขึ้นมาได้มาจากน้ำอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับต้องบอกอีกทีว่านี่คือรุ่น prototype นะครับจะยังไม่ได้ setting เรื่องของช่วงล่างให้เหมาะสมกับการติดตั้งถังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวการติดตั้งถังไฮโดรเจนนะครับเขาจะวางลาบไปจุดเดียวกับที่เป็นวางตัวแบตเตอรี่ในตัวที่เป็น BEV นะฮะขับเรื่องเอา feeling อย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะผมจะพยายามไม่ถึง100นะเมื่อกี้มันไม่ถึงนะ
เหมือนเดิมครับข้อมูลน้อยเช่นเดิมเลยครับโตโยต้ารุ่นนี้ที่เป็นรุ่น
โดย
Hilux FCEV Concept Car ต้นแบบที่ใช้พลังงานไฮโดรเจน
คอน รถ ไฮ
100% เลยนะครับข้อมูลที่เขาปล่อยออกมาครับบอกว่าเมื่อเติมเต็มเขาจะวิ่งได้ประมาณ
ซึ่ง เขาบอก ถัง
600 กิโลเมตรและมีแรงลากได้สูงถึง
และ รถ
1,500 กิโลกรัมครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เขาปล่อยออกมาเหลือก็ตัวใครตัวมันเดากันเอาเองนะครับ
กี่ ที่ครับ ครับ
3 2 1 ไปครับ โอ้ยใกล้เคียงกันกับตัวที่เป็นไฟฟ้าเลยครับ จริงๆมันก็คือรถไฟฟ้าแล้วครับ เพียงแต่ว่าขุมพลังเขาอะครับเขาจะ ผมจะทำให้ถึง100ก่อนนะถึงแล้ว 11 วิ เข้ากับตัวดีเซลเลย feeling นะครับใกล้เคียงกับตัวที่เป็น BEV นะครับถ้าพูดตรงๆอะครับมันคือรถไฟฟ้าประเภทหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าตัวไฟฟ้าที่มันได้มาครับเขาจะไม่ได้มาจากแบตเตอรี่เขาก็มีแบตเตอรี่อยู่นิดนึงนะครับที่เป็นใช้คอย buffer อยู่เพียงแต่ว่าขุมพลังจริงๆที่แท้จริงครับเขาจะมาจากตัวไฮโดรเจนนะครับแล้วตัวไฮโดรเจนแปลงเป็นไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าเนี่ยมันจะเอาไปหมุนมอเตอร์นะครับก็เลยทำให้รถวิ่งได้นะครับดังนั้นเนี่ย feeling การออกตัวนะครับมันจะรู้สึกได้ว่ามันมีแรงมากกว่าที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแต่พอแรงกลางแรงปลายปั๊บเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลมันค่อนข้างที่จะมาแรงกว่านะครับเพราะมันเริ่มมีแรงบิดมากขึ้นเริ่มมีแรงม้ามากขึ้นเมื่อมันได้รอบมากขึ้นนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเริ่มต้นตั้งแต่แรกตรงกลางมันจะเริ่มแผ่วๆแล้วมันก็เลยทำให้ได้ตัวเลขเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ feeling ช่วงล่างตัวนี้ผมก็เหมือนกันใช้ใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับเดี๋ยวผมลองดูอีกทีนะผมจอดสนิทครับแล้วก็วิ่ง50เหมือนเดิมนะครับไปครับ เนี่ยมันตอนออกตัวมันก็สนุกดีนะครับ ช่วงล่างก็ผมว่ามัน สู้ตัวที่เป็น BEV ไม่ได้นะครับ เพราะอย่างที่บอกไปครับไม่ได้ถูกเซตมาเพื่อเป็นรถนะมันเป็น prototype นะครับเขาติดตั้งตัวเฉพาะที่เป็นตัวขุมกำลังให้มันเป็นแบบนี้ เพื่อมาทำให้ดูว่าเฮ้ยมันใช้งานแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นช่วงล่างเขายังไม่ได้เซตให้มันถูกต้องดังนั้นเนี่ยถ้ามันทุกอย่างมันโอเคแล้วตัวขุมกำลังโอเคแล้วเขาก็จะไปเซตช่วงล่างใหม่ให้มันเหมาะสมกับการขับขี่ ของคันนี้อีกทีหนึ่งนะครับจบแล้วครับ3คันครับเดี๋ยวไปดูคันที่เป็นพระเอกสำหรับงานนี้นะครับนั่นก็คือ Toyota Prius นั่นเองครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ก่อนออกไปขับกันครับ เรามาว่ากันเรื่องของสเปคเบื้องต้น
ของ
Toyota Prius HEV คันนี้กันก่อนเลยครับคันนี้ครับถูกยกมาจากญี่ปุ่นโดยตรงรถสเปคญี่ปุ่นแบบ
รถ เป็น
100% เลยนะครับ
จะ
ใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรกับการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้รถคันนี้นะครับสามารถเบ่งพลังนะครับได้สูงสุดถึง
บวก ทำให้
196 แรงม้า 188 นิวตันเมตรรถขับเคลื่อนล้อหน้าพลังมากับมอเตอร์ไฟฟ้า
100 เป็นรถ บวก
ได้พลังงานมาจากตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน
ได้ ขนาด
0.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับเคลื่อนด้วยเกียร์
ขับ
eCVT
ซึ่ง
รถคันนี้นะครับสามารถทำอัตราประหยัดได้มาก 28.6 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวเลขที่เขาเคลมไว้นะครับเป็นสเปคมาจากทางญี่ปุ่นเลยนะครับญี่ปุ่นนะครับขายอยู่ที่สักประมาณ
ถึง ตัวนี้ ที่
4.3 ล้านเยนนะครับเปรียบเทียบเป็นเงินไทยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณล้านต้นๆเองครับ
ถ้า
และนี่คือคันสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ นี่คือ Toyota Prius นะครับ เป็นรถยนต์พลังงาน Hybrid นะครับ ที่ใช้เครื่องยนต์หลักเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ตัวนี้ให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ 196 แรงม้านะครับ เหมือนเดิมครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อน0ถึง100ว่าเราได้เท่าไหร่นะ โอเค พร้อมเลยเนาะ3 2 1 ไปครับ เฮ้ย คันนี้สนุกสุด แต่ยังมีเสียงเครื่องยนต์นะคันนี้ดังสุดเลยนะ ผมพยายามไม่ถึง100นะครับ100แล้วโอ้ 8.8 วิเฮ้ยคันนี้เร็วสุดเลยครับคันเล็กสุดนะครับให้แรงม้าเยอะนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าในการช่วยในการทำงานด้วยนะครับ เฮ้ยยะ อยากได้ซะแล้วสิแม่ พวงมาลัยดีมากโอ้โหช่วงล่างนี่หลังจากขึ้นรถกระบะมาแล้วมาขึ้นคันนี้นี่คนละเรื่องเลยนะแน่นอนครับนี่คือรถเก๋งครับก็ใช้งานเป็นแบบ รถทั่วไปนะใช้งานในชีวิตประจำวันคันไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าก็มีพื้นที่มากพอนะครับที่จะโดยสารขึ้นมาได้ 4-5 คนสบายๆนะครับ ช่วงล่างดีที่สุดแน่นอนครับมันคือรถเก๋งที่เหลือมันเป็นรถกระบะนะครับแล้วก็คันนี้ถูกขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะ ส่วนประเทศไทยเนี่ยยังเป็นคำถามกันอยู่นะครับว่าจะขายเมื่อไหร่นะครับเราก็เชียร์ครับว่าให้มาขายแหละแต่ว่าจะขายเมื่อไหร่นะครับและจะเอาสเปคไหนมานะครับเพราะมันมีตัวที่เป็น 1.8 และมี 2.0 ตัวนี้เป็น 2.0 นะครับตาลาล่อมกันนะฮะเร่งแล้วไป 50 นะ ไอ้สนุกชอบ นี่ไงเนี่ยของดีเนี่ยบอกแล้วเมื่อกี้เข้า 60 นะ ของดี นี่เลยนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ ขายอยู่ประมาณสัก 4 ล้านกว่าเยนนะครับก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณล้านกว่าบาทนะครับแต่ว่ามาเมืองไทยถ้ายกเข้ามาครับมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันโดนภาษีอะไรนู่นนี่นั่นอีกนะครับ ถ้าอยากให้ดีที่สุดนะ <laughs> ว่าประกอบที่นี่เราก็จะได้สิทธิพิเศษในเรื่องของพวก อัตราสรรพสามิตอะไรพวกนี้ที่ราคาถูกกว่านะครับเฮ้ยแต่เชียร์นะผมชอบมากเลย แต่ขนาดขับสั้นๆนะผมชอบเลยนะทั้งดีไซน์ทั้งตัวของ การเร่งอะไรพวกนี้ดีมากพวงมาลัยทุกอย่างดีมากครับจบไปแล้วครับทั้งหมด4คันครับนี่คือการทดสอบของเราสั้นๆในรอบนี้ครับที่สนามช้าง International Circuit ครับกับโตโยต้าทั้ง4คันครับ
และนี่ก็เป็นการทดสอบสั้นๆของเราในรอบนี้นะครับกับทั้ง Toyota Prius นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น Toyota Hilux Revo นะครับเอาแบบสั้นๆเลยนะครับเพราะว่า2ตัวนะครับเป็นรถต้นแบบแบบ prototype เลยนะครับแต่อาจจะทำอะไรกับมันมากไม่ได้นะฮะแต่ว่ารถกระบะแบบไฟฟ้านะตัวนี้นี่ใกล้เคียงของจริงที่เขาจะทำการจำหน่ายแล้วนะครับและที่สำคัญคือตัว Prius นี่ขายแล้วที่ญี่ปุ่นนะอันนี้เป็นสเปคญี่ปุ่นนะฮะเราต้องมารอดูอีกทีนะครับว่าเอาเบื้องต้นก่อนเขาจะเอามาขายไหมนะครับและถ้าเกิดเขาเอามาขายเขาจะเอาสเปคนี้มาขายหรือเปล่าอันนี้ต้องคอยติดตามกันอีกทีครับนี่เป็นทั้งหมดครับของการทดสอบของเราสั้นๆในครั้งนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับถ้าคุณชื่นชอบในการรีวิวรถแบบนี้นะครับการพาชมรอบคันรถใหม่ฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆนะที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลานะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับวันนี้ครับผมเอิร์ธนะครับคงหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ